ชาวราศีเมถุนนะคะ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกสี่ นี้ มีโชค ปากมีเสน่ห์ เจรจาสิ่งใดมักจะได้สิ่งนั้นนะคะ และคุณจะมีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะในช่วงระยะเวลานี้ แต่ว่าก่อนจะไปติดตามรับฟังคลิปเต็มๆ ก็สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนั่นเองนะคะ และทุกคลิปค่ะ การที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายนะคะ ที่สำคัญนี้เป็นดวงรวมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ จะดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วย และดูดวงเพื่ออยู่เหนือดวง อย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงนะคะ ดูดวงเพื่อเตรียมตัวแก้ไขกับสิ่งที่ไม่ดี หากว่าวันข้างหน้าเกิดขึ้นกับเรานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ นี่คือเกณฑ์ของท่านที่เกิดในราศีเมถุนค่ะ และคลิปนี้นะคะสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิด ท่านชอบแบบใดศรัทธาแบบใดเชิญรับฟังได้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนมาฟังกันนะคะว่า ดวงชะตาของคุณตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน หกสี่ นี้นะคะ คุณจะเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อที่ว่าคุณจะได้รับมือกับได้ทันกับแต่ละเหตุการณ์นั่นเองนะคะ หากแม้นว่ามันจะไม่ดีหรือว่ามีอุปสรรคเข้ามา ดีก็จะบอกว่าดีนะคะ ไม่ดีก็จะบอกแบบไม่ปิดบังกันเลยทีเดียวค่ะ จะบอกให้ทั้งหมดนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และจะบอกเรื่องของสุขภาพให้คุณด้วย เพื่อคุณจะได้รับรู้และคุณจะได้แก้ไขได้ทัน หากเกิดอะไรขึ้นกับคุณในวันข้างหน้าอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มที่การงานของคุณกันก่อนเลยค่ะ ชาวราศีเมถุนคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านในช่วงนี้จะมีโอกาสได้นำงานเก่ากลับมาทำใหม่นะคะ งานบางงานที่โดนเบรก โดนเลื่อนในช่วงระยะที่ผ่านมา ในช่วงนี้ล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ ต่างๆที่โดนเลื่อน หรือว่า หน้างานบางงานนะคะ โดนเบรกเอาไว้ก่อน ในช่วงระยะเวลานี้คุณจะได้เริ่มต้นลงมือทำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านนี่ก็เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสายงานไปเลยก็มีด้วยเช่นเดียวกัน เริ่มต้นงานใหม่กับสถานที่ใหม่ บริษัทใหม่ นี่คือดวงของชาวราศีเมถุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงนี้ใครที่ทำงานอิสระฟรีแลนซ์รับงานทั่วไปโดยที่ไม่มีนายจ้างประจำนะคะ หรือแม้แต่ใครที่ทำงานประจำแต่ว่าง หรือหากคุณนั้นอยากจะหางานเสริมทำ หลังจากว่างจากงานประจำนะคะ หากคุณรู้จักใครให้คุณติดต่อ connection เก่าๆไปนะคะ หรือคนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือคุณเคยชวนคุณไปทำงาน พิเศษเคยให้งานคุณทำเคยช่วยหางานให้คุณ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ หัวหน้างานเก่าๆเพื่อนร่วมงานเก่าๆลูกค้าเก่าๆเหล่านี้ล่ะค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากคุณติดต่อไป คุณจะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะได้งานทำนะคะ ช่วงนี้มีจุดเด่นมากๆเลยอยู่หนึ่งสิ่งค่ะชาวราศีเมถุน สิ่งนั้นก็คือว่าช่วงนี้คุณเจรจาดีมีเสน่ห์จะพูดจะเจรจาสิ่งใดน่าเชื่อถือ น่าปฏิบัติตาม น่าทำตาม ช่วงนี้โน้มน้าวจิตใจคนได้ดีค่ะ รู้เช่นนี้แล้วนะคะ ให้คุณใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ เดือดร้อนเรื่องอะไร หรือต้องการขอความช่วยเหลือจากใคร คิดคำพูดดีๆค่ะแล้วให้เดินเข้าไปหาเขา เดินเข้าไปพูดคุยเจรจา จังหวะและโอกาสแบบนี้มีมาไม่บ่อยนะคะ ให้คุณใช้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ อยากได้งานให้คุย อยากได้เงินก็ให้คุณนั้นเดินเข้าไปคุยได้เลยนะคะ และในช่วงนี้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีเมถุน คุณจะได้เดินทางเกี่ยวกับงานบ่อยขึ้นค่ะ ทั้งงานช่วยเหลือและเดินทางติดต่อพูดคุยเจรจามีดวงได้พบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ จะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดจากงานของคุณล้วนๆเลยนะคะ หรือไม่ก็บางครั้งคุณมีดวงการเดินทางไปนั่นมานี่บ่อย มีกิจกรรมให้ทำแบบไม่ขาดระยะไม่ขาดช่วงเลยล่ะค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดวงช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่เฉย หรือไม่ค่อยได้อยู่กับที่ชีพจรลงเท้าค่ะ ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้เพราะและในช่วงนี้นะคะ เป็นจังหวะดีๆของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชาวราศีเมถุนดียังไงก็คือว่าในช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียงในงานที่คุณทำในสายงานที่คุณทำนะคะ คุณคนจะรู้จักคุณเพิ่มมากขึ้นค่ะในช่วงนี้ คุณจะได้รับคำชมเชย จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะ งานที่คุณทำนั้นจะประสบความสำเร็จก็เกิดเป็นผลงาน ได้ทั้งงาน ได้ทั้งเครดิตในภายภาคหน้าได้ทั้งเงินด้วย ช่วงนี้นะคะ อยากโชว์ฝีมือ อยากโชว์ความสามารถให้คุณนั้นทำเลย ไม่ต้องเกรงใจใครทั้งสิ้นค่ะ มีความสามารถเท่าไหร่ให้ทำให้เต็มที่ โอกาสมาให้ใช้ความรู้ความสามารถให้เต็มที่ค่ะ ดวงจะได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ ดวงมาคุณเองก็ต้องลงมือทำ แล้วคุณจึงจะสำเร็จค่ะ แต่มีเรื่องดีๆแล้วใช่ไหมคะ คุณก็มีเรื่องที่คุณนั้นควรจะต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้ให้ระวังจะประทะคารมกับคนที่คุณนั้นติดต่อประสานงาน หรือว่าจะพูดคุยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนนอกบางคนที่คุณจะต้องติดต่องานกับเขานะคะ จุดด้อยของคุณคืออารมณ์ค่ะในช่วงระยะเวลานี้ ฟังแล้วห้ามลืมเลยเด็ดขาดนะคะ บ่อยครั้งจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณนั้นปี๊ดแตกนะคะ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ รู้แล้วให้คุณมีสติให้มากๆนะคะ กัดฟันนับหนึ่งถึงสิบถึงร้อยเลยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ ให้หายใจเข้าลึกๆหากคุณไม่เชื่อนะคะ ลองสังเกตดูก็ได้นะคะ หากคุณได้เข้ามาฟังถึงตรงนี้ ลองสังเกตดูค่ะว่าจะจริงหรือไม่จริงนะคะ ให้คุณมีสติให้มากๆ และให้ใจเย็นๆค่ะ หากพลาดแล้วความวุ่นวายจะตามมาไม่จบง่ายๆ อย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้อย่าลืมนะคะ หากคุณทำดี พรีเซนต์งานดีๆ พูดคุยทำงานดีๆ คุณจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะ แต่หากทันทีที่คุณนั้นปี๊ดแตกไร้ความไร้ความสามารถในการควบคุมอารมณ์แล้วก็เมื่อนั้นล่ะค่ะ งานเข้าคุณอย่างแน่นอน เป็นงานที่ไม่พึงปรารถนาด้วยนะคะ มันจะมีเรื่องวุ่นวายตามมาให้คุณระมัดระวังอารมณ์ให้มากๆค่ะ เน้นย้ำนะคะ ทิ้งท้ายช่วงนี้ให้ show off โชว์ความสามารถให้เต็มที่ ทำให้ดีทำให้เต็มที่ แล้วสิ่งดีๆจะมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ ควบคุมอารมณ์ให้ได้มาที่เรื่องการเงินของคุณกันบ้างนะคะ ชาวราศีเมถุน การเงินของคุณในช่วงระยะเวลานี้เริ่มที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการได้มาจ่ายไป จะเป็นในลักษณะของเงินหมุนอาจจะขาดใจบางท่านนะคะ ที่บอกโอ้อยากจะมีเงินเก็บบ้าง มีเงินเข้ามาแล้ว อยากจะเก็บไว้สักนิดนึงก็ยังดี ในช่วงนี้ยังค่ะ หากคุณนั้น เพราะว่าคุณนั้นในช่วงนี้นะคะ รายจ่ายหลายทางเหลือเกินค่ะ ในช่วงนี้หากรายจ่ายนั้นมันหลายทางชนกัน ให้คุณค่อยๆจัดการทีละเรื่องนะคะ เพราะว่ารายจ่ายช่วงนี้ชนกันเยอะจริงๆนะคะ ไม่ใช่พูดเล่น ไม่ใช่พูดลอยๆด้วย และหากติดขัดเรื่องของการเงินในช่วงนี้นะคะ หากคุณต้องการความช่วยเหลือ เข้าไปเอ่ยปากกับคนที่คุณเคารพนับถือ หรือ คุณผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะคะ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณค่ะในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้คุณมีคนช่วยเหลือดีนะคะ ทุกเรื่องด้วย และใครที่ทำงานพิเศษนอกเหนือจากเวลางาน รับงานสองงานสามงานก็ว่ากันไปนะคะ ช่วงนี้คุณมีดวงที่จะได้งานพิเศษค่ะ และและได้เงินพิเศษด้วยนะ ใครที่ทำฟรีแลนซ์งานบริการต่างๆ ช่วงนี้ก็มีดวงจะได้งานพิเศษเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การเงินของคุณนั้นเริ่มที่จะดีขึ้นค่ะ แต่ว่ายังไม่ดีที่สุดอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะ จากนี้ไปจะมีจังหวะมีเงินเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะ แต่ว่าคุณจะมีเรื่อง ที่ทำให้คุณนั้นปวดหัวและปิ๊ดแตกให้ระมัดระวังให้ดีนะคะ มาที่เรื่องสุขภาพของคุณกันบ้างค่ะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจนะคะ ภูมิแพ้ หวัดไอจามค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวราศีเมถุนนะคะ จากนี้ไปขอให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เพราะว่าหลายๆท่านนั้นลำบากมากๆน่าเห็นใจ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีเมถุนเป็นราศีที่รองรับแต่เรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนัก ทำงานผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยจะปลื้ม นานๆถึงจะมีโอกาสหรือจังหวะดีๆเข้ามา ทำให้ดีแค่ไหนก็เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาบดบังสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ คุณจะเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ การเงินก็เช่นเดียวกันค่ะ ชาวราศีเมถุนนั้นจะเหน็ดเหนื่อยมานานและในช่วงนี้คุณมีดวงที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามา อย่างน้อยๆก็ขอให้ทั้งการงานและการเงินมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาไม่มากก็น้อยนะคะ เอาใจช่วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใด ก็ต้องกราบขออภัยล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ